อันนี้ก็หมายถึง โอ้ยอันนี้แรงจัง อันนี้เนี่ยก็เหมือนว่า ถ้าคุณมีจิตวิญญาณที่แน่วแน่ในการจะหลุดพ้นจากความทุกข์แล้วเนี่ย ดวงตาคุณก็สว่างไสวเห็นแต่สิ่งที่ดีงาม สิ่งที่ดีงาม เมื่อเห็นสิ่งที่ดีงาม เธอก็จะทำแต่ความดีความดีความดีขึ้นไป ความที่ดีก็ไม่ไปสนใจ แล้วก็สร้างอรรถประโยชน์ในการที่เห็นเนี่ย ให้เจริญยิ่งยิ่งขึ้นไป
สาธุ
แล้วก็ เห็นทุกอย่างมันเป็นธรรมชาติของเหล่าสรรพสัตว์นั้นว่า โลกนี้ชีวิตนี้เป็นเช่นนี้เอง
สาธุ
ทำให้เราปล่อยวางได้เนี่ย ตัวเนี้ยมองเห็นสิ่งที่ เราไม่ยึดถือไม่ยึดติดไม่อะไรใครดีก็เขาดีก็เรื่องของเขาเขาชั่วก็เรื่องของเขา ปล่อยวางไม่ไปแทรกแซงในวิถีชีวิตของแต่ละคนเนี่ยแล้วก็มองแต่สิ่งดีๆ คือทำใจให้ตัวเองดีเข้าไว้ว่างั้นเถอะ
สาธุ